พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังตกคักตกแน่ครับพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง สุดยอดเลย
นี่เป็นแต่ว่าก็ต้องถึงว่าต้องสายไล่งานเลย
สวัสดีค่ะ
มาแต่เหิง
มาเดิน
สิบสิบพ่อแปดนาทีแล้วเด้
มาเอาตะภาพหลุดนั่นละ
ว้าว
คือบ่อั่นหอมแก้มหอมหยังกันแน่
เออ
ฮะ
มา โอ้
คือบ่
ยข่อยก็ปาดดูแต่ข่อยว่าข่อยไปกันข่อยแนมมึงนี่ข่อยแนมไปแนมมาเลยดิบาลีกำลังคุยอย่างกับ
คือบ่
จากหน้าที่ค่ะ
ว่าอย่างนั้น
โอ้ยหลายนาทีอยู่
โอ้ยฝนตกฝนลงมาได้กับหมุนมากนะคือว่าเปียกค่ะนี่
โอ้ยมากันเลย เอารถมาข้างใน
เอาเอารถมาจอดนี่ไหม
เย้ อะไรเงี้ย
อ่าได้ท่าหอมแก้มพุ่นละเนาะ
เออ
เออ
ในวันฝนตก
ในวันฝนตกเป็นบรรยากาศที่เอาลง
เออ
โอ้ยเห็นว่ากูเลยโอ้ยยังสิไรเด้ออายเด้อยังสิไรตกใจอายพี่น้องพร้อมเลย
กินข้าวไปนี่
กินแล้วค่ะ
กินกับหยัง
ปลากระป๋องค่ะ
โอ้ก็สุดยอดแล้วเนาะ
เอาปะค่ะเอาปะ
โอ้ตาย บ่บ่
โอ้ยอายเอ้ยเห็นว่ากูเลย
บ่อัน บ่สิไปกินน่ะทางหน้าอยู่
พระเจ้านัดบ่แม่นบอกสามโมง
อ้าวก็ซุมคอนเสิร์ตตั่วเนาะข้อยบ่ได้ร้องคอนเสิร์ตนำเขาแหม
โอ้คือคักแต่ว่าคักดิ
ฮะ
คอยนั่งฟังนี่มันขึ้นคักอยู่ดิ
โอ้ม่วนม่วนม่วน
มวนมวนเพลงเต้นเต้นบ่ได้เศร้าบ่ล่ะคิดว่า
บ่ได้เซา
เออ
ปีนี้
ถ้าขึ้นที่แรกเลย
ปีนี้บอกได้เลยว่านักดนตรีนี่หนักคัก
เมียน
นางอีหลี
จนสอดแจ้ง
เออ
อันมึงเพื่อนนี่อัน
คอยนั่งฟังอยู่นี่จนดึก
อันเพิ่นมาอีหยังก็บ่มีกันแต่ว่าต่อเพลงไงนะ อันกู้เพิ่นว่าบ่มีต่อเพลงเดียวอ่ะ
บาดนี้หมอลำมันแฮ่ง เข้าแปดออกเก้าเข้าเก้าออกแปด
<laughs>
เครื่องเป่านี่ย้านเป็นลมก็หม้องอาจารย์ใจ
เจ้าสิท่านได้ออกบ่มันสิแกล้งก่อนเนี่ยข่อยว่าเจ้าข่อย
ไผ
อืม
ว่า
เอาข้อยออกฉากสาม
แจ้ง
จากสามจากสามถึงประมาณตีสอง
ได้ออกแล้วเนาะ ประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆ
เรื่องบ่
แม่นหลายเลย
โอ้สุดยอดแล้ว
กำลังสิพากันเฮ็ดแล้วแล้วก็กำลังสิว่าพากันไปเฮ็ดงานต่อบัดนี้
อ๋อเฮ็ดหยังบัดนี้แล้วแล้วบ่มันแล้วแล้วบ่นี่
แต่ว่าพอ มีอีกสองอัน
อ๋อสบายสบาย
มีอีกสองอันเฉพาะที่ที่ที่เพิ่นบอกมา
ปีนี้ถือว่าแล้วเร็วกว่าปีกายเด้เนาะ
แม่นครับ
คนหลาย
ปีกายยัง ปีกายนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อออกวงยังยิงตับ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 อยู่อืม
<laughs>
คนหลายเด้คนซอยเพิ่นหลายจ้าพวกจอกมันก็ขนมาเฮ็ดเบิด
อ๋อปีนี้คนหลายเนาะ ศิษย์บ่ได้มาเฮ็ดนำหมู่เนาะ
บ่บ่ครับบ่
ปีกายมันก็บ่มาบ่
บ่มาบ่มาบ่มา
มาบ่
เวียกเวียกมันหลายเนาะ
บอกหลาย
โอ้กินข้าวแล้วเนาะ
ค่ะกินแล้วค่ะมากินน้ำพวกหนูนี่
กินแล้วกินแล้วกินกับปลากับปองท้องท้อง
กินแล้ว
แม่ครัวเฮ็ดหยังกินซั้น
จักผมพนักงานไปเบิ่งอยู่
เอาแต่เขาเพิ่นมาล่ะขอแต่เขาเพิ่นมากินแต่ว่ายังมื้อเว้นก็สิอาศัยเพิ่นนั่นล่ะ
มันเฮ็ดสวยก็หิวค่อยกินสองโมง
กับข้าว
บ้านข้อยนี่ฝนตกสองอาทิตย์แล้วเดะ
แม
ป๊า
ฝนตกว่าซั้นตอนนี้ปลาลงรีแล้ว
่น เดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่พยายามรีสนั่นอยู่เดี๋ยวนี้
โอ
ปลาลง
้
กับอ้าย
นี่คนที่เศร้าตัวสันว่าซั่น
แม่นมันสิหมดแล้วฝนแล้วเด้
เออ
อ๋
สิหมดฝนแล้วปลาสิลงรีแล้วลมหนาวเด้บัดนี้ปลาลงรีแล้วลมหนาวเด้
อ ต้มน้ำมาไว้
เกือบเลยท่าหอมแก้มกันเนาะโอ้สุด
เนี่
เอาหอมนะหน่อยเอา
ยอดหลาย
ย
หอมมาได้มันมาหน่อยเอาหอม
เออหอมดูหอมดูหอมดู
อย่าหอมสะอาดนะเจ้าเบิดโลกได้หน่อยเอ้ย
หอมดูสิมาอายหยังแต่เขาเซิงกันเขายังบ่อาย
โอ้ยเห็นว่ากันเลย
เออ
ให้เกียรติกล้องง่ายนะ
เออโอ้มา
บ่ให้เกียรติขออนุญาต
คอยให้เกียรติช่องเจ้าที่นี่คอยสิบ่มีภาพ
บ่ขออนุญาต
คอยสิบ่มีภาพเล่ามก
จารย์โอบ่ทันมาบ่มื้อนี้
บ่บ่บ่หันเห็นมันเห็นเจ้าคนแรกนี่ละมื้อ
ไป
บ่
นี้
แมนคนแรกเลย
ก็สิได้ถ่ายส่ำนี่ล่ะฝนตกฝนลงเอ้าม่วนๆม่วนๆเฮา
ครับผม
จ้าสวัสดีจ้ามาจอบ
ว้าว
โอ๊ยพี่น้องครับ
จะปาดเลยนะขนาดคนเดียวนะ
ฝนตกแรงคักพี่น้องพู้นพู้นนะพี่น้องโอ้ย่างบ่ได้แล้วน้ำท่วมพู้นโอ้ยตกหมดมื้อหมดคืนแล้วบัดนี้ตกหมดมื้อเลยมื้อนี้นอนวันเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนอนกันเป็นแถวเลยทั้งหมดบ่นอนแต่ข้อยนี่ล่ะเอ้าโอ้ยฝนพระ พารวย เดินทางปลอดภัยเด้อพารวย พารวยนะครับ Xpander แต่งจังไดน้อมันจังสิงามเนาะ รถคู่ชีพนะครับสามสองปีละสองปีแล้วครับผม ผ่อนมาเดือนละหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสามหาเงินนี่ล่ะพี่น้อง ภาระก็หลายเด้ รายจ่ายหลายอยู่บ้านอยู่ซองอีก พี่ชายพ่อ ค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ ข้อยผู้เดียวล่ะพี่น้อง สู้ต่อไป ครับ ตราบใดที่เรายังมี สองมือสองเท้านะครับเราจะไม่ ย่อท้อนะครับเราจะสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสุขุสุขคนที่กำลังคิดท้อคิดถอยนะครับผมคนที่ลำบากกว่าเรายังมีอีกเยอะพี่น้องครับผมเรามีโอกาสดีๆมีงานดีๆทำมีองค์กรดีๆให้อยู่ถือว่าประเสริฐที่สุดเราก็ต้องขยันนะครับบ่แม่นว่ามีองค์กรดีๆแล้วสิบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่ได้คือเก่านะครับผมเอาขอบคุณบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมที่ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำพี่น้องถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำให้กับ ครอบครัวก็ว่าได้นะครับผมสำหรับคนที่ขยันอดทน มันต้องถึงฝั่งฝันสักวันมันต้องประสบความสำเร็จเพราะว่าบอสเพิ่นพาเฮ็ดแล้วเพิ่นพาสร้างแล้วเพิ่นประสบผลสำเร็จ เฮาต้องเดินตามรอยเพิ่นนะครับผมเฮาก็สิประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ขอให้มันแค่สำเร็จมันก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยสิท้ายไปจนกว่าพี่น้องสิบ่เบิ่งพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งกับท้ายไปอย่างเดียวครับพี่น้องห้าแดกดากสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ